มาแล้วมาแล้วนักเรียนมาแล้วป้าลุง น้องก็ดีใจนะ สบายดีแม่ก่อน
สวัสดี
สบายดีป้าลุงแน่
สวัสดี
ว่าแจ้งแจ้งสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มาพบพ่อบิวดี้อีกแล้ว
มาพบพ่อบิวตี้อีกแล้ว
มาแต่โรงเรียนแล้ว
ไปแต่โรงเรียนแล้ว
เก่งบ่
เก่ง
จะได้ยังมานี่ ได้มายังมานี่ เจนี่มาดิ่นยูทูบน้อย เพิ่นเห็นประตูแล้วประตู บิว
แม่
ตกได้ลูกตกได้ฮะ
อันนั้น
แม่
นี่
แม่
เอาไหม
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
ชื่อลำไส้นี่
ชื่อน้ำ
เริ่มใส่
อ่านแต่โรงเรียน
เอาให้ดูหลามกดเนี่ย โอ้น้ำมันเฮียเออเฮ็ดมันดูเฮ็ดมันดู
แม่แม่
เฮ็ดแกน้องแน่ดอกมันถึกตาน้องแน่ฮะน้องเฮ็ดอยู่รุมไปให้น้องเบิ่งไป ไปหลาไป
แม่เร็ว
โอ้ใหญ่แค่น้องเฮ็ดให้รุมไปลูกไป ป้าใส่ชุดงามไทยไพ่สินไพ่นุ่งนะ
ผ้าเหลืองผ้าหลังเด้
บิว
อย่าเด้อ
เฮ้ยไป เฮ้ย ให้นางน้องลูกนางน้อง ปิดอันนี้ไว้ก่อน ปิดกันดินไว้ก่อน ไม่อ้วนบ่ออกมาจากห้องเลยบ่บิวเห็นบ่มีอ้วนนะ มีอ้วนลุกเลย มีอ้วนลุกเลย เราอยู่ไส
เราอยู่ไหนนะ
ไผ
ไปเชื่อเรา
ได้ยินได้เสียงวัวค่ะ เออพุ่นน่ะเพิ่นไปแล้วบิว เพิ่นไปชวนพริกแล้วบิว
แม่
โอ้ โอ้ผ้าหลังพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเฮาปิดอันการบินไว้เลย ปิดสัญญาณไว้เลย น้องก็อยากได้อันแน่นี่นะชื่อเท่าไรมีตู้ด้วยตลาดแรงบ่บิว
ต้องอยู่
ไปซื้อกระปุ่นบ่
ทุกกระปุ่นผักสักครู่
จ้าอันยังนะ มีตู้อันยังไปให้นะ
เอากระปุ่น
ปุ่นมาให้ไผดุ
ให้สักครู่
แต่คู่ไผ
สักครู่ด้วย
แล้วว่าในไรปะนี่
กับใจเด้อ
จะเอาให้แล้วบ่หรือไม่ตู้เอาให้
ไม่ตู้เอาให้
ไม่ตู้ว่าในใดไม่ตู้เอาให้นะ มาดู อย่าเป่าแค่น้องได้ลูก ม่วนบ่ไปโรงเรียนนั่นดูล่ะ
ม่วน
โอ้มื้อนี้อ่านยังมื้อนี้น่ะ มื้อนี้อ่านหยังนี่อุ้ยจะถึกตาน้อง บุอ้วยไปพุ่นลูกอ้วยไปทางนั้น
มันคือหลาย
เอออ้วยไปทางนั้นให้ร่มมาทางนั้น บอกเขาปากเด้อเด้อ
เจ็ดเจ็ดไปแล้วเจ็ด
มาแล้ว ย่านผ้าดื่ม ส่งหาเพิ่น อือน่ะ อือน่ะ มาเอาติฮะ มาเอาเถอะ มันบ่เอื้อย ใส่เฮ็ดผมให้คืองามแท้นี่
เย้แม่
เข้ากับชุดด้วยสิมัดหนังยางนะ หนังยางตัวเข้ากับชุดด้วยวิว
สบายดี ไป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  เร็วเร็วเร็ว มาแล้วพ้นมาแล้ว
<laughs> อือติ อือน่ะ
มาเร็วมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้ว ไปทางอื่นแล้ว บ่มาหรอกทางเฮาน่ะ ไปยัง วิว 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 เพิ่นเอาไปเลยวิว มานี่สาวครูพา อุ้ย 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 นี่สาวครูพาอ่านหยังในลูก ไปวิว ไปลูกหลานเขาในเฮือนเนาะ
ก็บอก
ไปไปไป เบิ่งแม่พับนี่ เบิ่งแม่พับสาดไปเบิ่ง มันสิเปียกฝนมา มันเอื้อยมา ขายเครื่อง ขายเครื่องเอื้อยไป <laughs> ได้อยู่ มันยังค้างอยู่
ตอนนี้ไปเก็บพริกที่หน้าแจ้งสว่าง
ค่ะ
เพราะว่านั่นน่ะตึมตับตึมตับ
ฟ้าหลัง 2 บาท ไฟฟ้ารับเชยบ้านโคก พิงมาแล้วเฮ้ย พิงมาแล้วเฮ้ย มาเลยเว้ย เฮ้ย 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 มาเลยเว้ย มาเลยเว้ย จ๊ะเอ๋ บ่แม่นมาบัดนี้ ฮะ
ฟ้าบ่
บ่ บ่ได้ตก
แฮงซ้ำ
สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดีกัน
เช้าได้เป็นหวัด
เฮ็ดใจเอ้ย
อ่างเลยผู้
เออ อ่างเลย
กินบ่ข้าวปุ้น
น้ำยังไงอยู่ ฮอกๆ อยู่
ได้ขึ้นมาเอา
เออ โอเคค่ะ
มา ฝนตกอยู่อันทางแม่ฮอด
แฮงซ้ำ
เออ พอตู้ก็ว่าอยู่กี่นี่ เออ อ่างเอื้อยขี้เดียดเด้ ขี้เดียดเด้วิว ไปเฮาก็มีอยู่ไป อ๋อ บางเนี่ยน่ะ เดินแปรนะมาแห้งช้ำ ไป เออ อ่ะ เดินแปรนี่นะมันห้าง ไปลูก ไป ไป ถือในเกิบนั่นใช่เกิบจังดิ ไปละ ไปละ ต้นไม้ใหญ่พี่งามแล้ววิว เป็นหมาก เป็นหลอกแล้ววิว เป็นหลอกแล้วนี่ มาเขียบ ดูว่าน้อยนา เอาดู น้อยนา
น้อยนา
โอเค มะเขียบ
มะเขียบ
โอเค หมากสีดา
หมากสีดา
หรือว่าหมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง
โอเค มาเลยไพ่มาแล้ว
จะใกล้โทรศัพท์อยู่เนี่ย
เบิ้งสิตามหามีอ้วนนี่เบิ้งเอาไปพร้อมกัน <laughs> ไป ไป ตามก้นมีอ้วนไปแล้ว
แล้วพบเขาอยู่มืด อ๋อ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 
ตัวกระแดนกว้างๆตีบิว
มันบ้างจะได้เตี่ยชื่อเนี่ย
เงิน30บ่
เอ้าแตก
ทองอันนั้น41,000อันแดง
อันนั้น11บ่ อันนี้30เฮ้ยมาเห็นเด้อ
แรงหนารวมกันรวมกันเลย
แม่นแหละ
เฮ็ดแห้งได้เนี่ยนะมันเปื้อนนะ ขอเด้ออ๋อลมมาแล้วเฮ็ดกำลังคักได้บิวเว้ย
จริงๆมั้งเหรออยู่ในจักร
ใช่จริงนะ
เอาเก็บพิธีกรรมนึง
อืม <laughs> เอามือขายดิ เออใช่กันอันเลยใช่เขารถเมื่อเลย
เอาร่องร่องอยู่ อยู่
โอ้มันอยู่หันความอยู่ว่าเด้ยมันปติงมันนิงใช่มันยืนเมืองรถเข้ามาน่ะ
อยู่ตายอีสานไม่เปื้อเห็นนั่นนั่นนะเห็นกระสอบบ่เห็น สอบบ่นะ โอ้มาเจอได้
เออ
เจอบ่ ชื่อเตือบ่
มันเลยกินข้าวกินน้ำมันกินกระซอก
ไปชื่อให้มันเตือเนี่ยโอ้ยเอาเข่าให้จนนั่นเนาะ
เออเข่ากับก้างปลาอันตอนหัวปลา
เอาเกลืออีกของนั่นก็ปุ่นให้อีก
กินยังใส่กระสอบมันหิวไหน
บักแดโต๊ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเห็นรถประตูมาฮู้ฮู้ฮู้เพิ่นว่า เออฮู้ฮู้ ปลาลงหาวัดปลาลง
ป้าแกแกรบแกรบไปดีนะ
ฮะ
พุ่น
ไหน
เอามันก่อนเอามันก่อน
มึงเอา น่ะฮะจับลูกกัน
เอาลูกเห็นยังเหมือนเอาเห็นยังไปแกรบแกรบแกรบ
ล้างมือโดล้างมือไป
เห็นยังเหมือนชีบันนี้ เฮ็ดได้ลูกไว้เบื่อได้ค่ะ
มีตู้ชื่อกระปุ่นไปฝากชาวคู่เพิ่นน่ะ ชาวคู่ว่าเนี่ยเอากระปุ่นไปฝากขอบใจเด้อเพิ่นน่ะ ป่วย
เดี๋ยวมันสิติดโทรศัพท์มือถือ
ปิดแล้ว มันตกทางซีโน่พุ่น
ไปล่างแล้วไปเดี๋ยว
ทิมป้าไว้นั่น ป้าไว้
มันเอาไปละ
ล่างมือเลย
ไว้เด้อไว้เด้อ
ไปลูกจะได้จากล่าง ว่าเด็กน้อยบ่เป็นเอาไงเด็กน้อยบายหัว
มาลูกอันนี้ไปล้างมือเลยจะไปดินต่อว่าใช่ลูก จะว่าเอาช็อกโกแลตไปจากมานี่ พ่อในเบิ้งในพ่อไม่ได้มือนี่นะ
ปั๊บ
อ่านให้แม่พังในอ่านคือชาวครูบอกโรงเรียนน่ะเด้อ
ปั๊บเอ้ย ที่ยังสูงแท้น่ะ
มาอันเราว่าง11ให้แม่ใบพังแน่
ปั๊บ
ไป ยังบ่ได้อยู่บ่11น่ะ
บ่ให้พวกเฮาบาด
อู้มันยังเท่าเลยขี่รถลันรถน้ำเพเราจักขี่มันด้วยหันเอาเก็บขึ้นในแพดู เก็บขึ้นในแพมันตีนรถจ้ะนะ เห็นประตูอุ้มบัดนี้
อยู่แล้วแม่อยู่จ้ามา
เปลี่ยนกันเลย
เด็กเนาะ
ไปแล้วปิวเอ้ยหุ่น
ไปลูกไปไกลๆลูก
ตกที่โน่ผม
ไปไกลๆลูกต้องมาดิกา มานะ มาปลูกเนาะ
พานุ่งเสื้อให้นะบิว บ่เชื่อลัก
โอ้เก่งแท้เนาะ
ผมได้มัดเองบ่ผมนะ มัดเองเป็นได้ผมนะ
บ่แม่น
เห็นได้
จะพูดมาไหน
ฮะ สาคูได้มัดนะ
กูอยู่อีกเห
เหมือนสาคูด้าบ่
คือยืดได้ออกมาส่งกัน
สาคูด้าเห็นยังสาคูด้านะ
แล้วก็ลาเห็นยัง
เหนียวหัวตู้กันแต่
แล้วก็ลาเห็นยัง น่าเป็นบ่เป็นไง
เฮ้เรา
แต่ว่าได้ขึ้น เลิกกัน เลิกกัน
มันข้าวยังบิว มันข้าวต้ม มันน่ะบ่ นี่ค่ะ
ก็เปียกกันเนาะถามเพิ่น
บ่เห็นบ่ต้มไข่พะโล้
ก็เปียกเข็มกันเนาะ
บ่ตอนแดงตอนเว้นนะ ไข่พะโล้บ่ลูกอันมันหั่นบ่ แซ่บบ่ กินบ่ข้าว
ใครพะโล้กินข้าวถูกบ่เตี่ย
กินบ่ลูกหล่ะข้าวไข่เจียวเอาบ่
เอา
หึ เอาบ่แม่สิไปเฮ็ดให้
เนาะ
หึ ตัวแม่จัก
มือกูว่าอย่างเด้อสอง
เฮ็ด เฮ้ยเบิ่งในผ้าหลังเดี๋ยวผ้าอันน่ะ
โอ้ยพระเรื่องเลยพระเบิ่ง
อันน่ะไผผ้ากระรับน่ะเห็นบ่จอตียังรับได้มันเป็นหยังบ่ละบัดเปิดก็ว่าไผมันเขียวขึ้นอยู่แล้วแบบจอมันคือบ่ขึ้นเนาะ
ผ่าเลยลูกเอ้ย เดี๋ยวนะลูกเอ้ย
บ่ขึ้นบ่
เออแล้วว่ามันดูดน้ำก้นน้ำเกล็ดมันน่ะบ่ รถไฟวิว
ฮะ
เราไปยังทำเลย
เอาน้ำเอาน้ำหวานเอามาให้เล่นอยู่
ตกนะเฮ้ย นมเออเรื่องหัวประตูเบิ้งเบิ้งไผสิดื้อลูก
ดีใจได้เอาดาวบดไปซั่นน่ะ
ไม่อ้วนว่าผีดอกบาดนี้อยู่เพื่อนกับผีดอกใช้มันอยู่ใช้
คนนะ
คนหามันนุ่มพื้นโต๊ะพื้นตั้งนั่น ชงเขาตีมันจะได้ฮู้มันอยู่หม่องใด
ช่วงเขาเครื่องได้นะตัวได้นะ
อ่ะจากตัวใดได้ชงไปเบิ้งเนาะตัวนี้แล้วว่า
ใบ ชงไป
ตัวใด
ฟังเสียงมันเด้อ
ใบเฟิร์นเลอแล้ว
ไปช่วงไป ฮะ
มันอยู่ใช้บาดนี้
<laughs>
ชีว่าอยู่โกนอยู่เกยน้ำนั่นแล้ว
โอ้ยขอโทษนะ
นี่บ่นี่นะนี่
โอ้ย
เออ
เอาออกเห็นไหม
ติ่งติ่งติ่งอยู่
ว่าผีดอกเพิ่นว่า ผีนี่สิดอกคือบ่ได้ออกมา
ไปก็ว่าบ่แม่นเสีย
จะออกมาแต่บ้านนี่นี่นะ
เอ้าบัดนี้ผู้ใหญ่บาดนี่ ขึ้นบ้าบาดนี่
บายบาลีพอดี ประตู
บิว
แม่งกองขี้เหงื่อขึ้นบัด
เมียอะน่ะ เออ
อีน้อยไปอยู่นำแม่ตู้บ่เดี๋ยว
เปลี่ยนกัน อยากเบิ่งโทรทัศน์บ่เบิ่งบ่ได้ว่ะ
โอ้ยเบิ่งบ่ได้ดอก
มันอันนั้นว่ะ
ซื้อกันพามาติ เออ
เออเฮือนสลาวเป็นหยังไผว่าไผว่าก็ว่า <laughs> มันมีอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์มาแน่
มี
ฮะ
มีกันพาพาแล้วลูก
มีกันพา มี
อยู่รักษานี่บ้านเฮาอยู่ใจ
เบิ่งอะไร
ท่านบูดได้
ม่วน
ฮะ
ท่านบูดได้กับปุ่นตัวเนี้ย
ละพูดสิว่า2 โลกินนี่
พูดไปตัวนั้น ก็พูดไปนะ
คุณตู้ชื่อว่านี่ดิ
พูด แต่ยังไม่ได้บูดพึ่งมาอยู่
เดี๋ยวจะเอาของมาด้วย
ข้าวตู้เย็นไว้แล้วบ่
บ่ยังห่อนอยู่
บิว ลง
เออเอาว่าเตะดำ
กินบ่นี่นะ
หนึ่ง
กินบ่ข้าวปุ้นน้ำซอสนี่
เฮ็ดลูกแซ่บก็รู้นะ
สาม
<laughs> เพิ่นรีวิวแล้วก็ได้เฮ็ดลุงไปซั่นก็ว่า
ลืมโอ้ยเสียประกันภัยมัน
ลงมาลูกล่ะลงมา
ไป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 
โอ้ย
ไป
เออไม่อ้วนเสียประกันภัยนี่ เอาใส่
สองคนนะว่า
สองคนใช้ไฟเสียงนั่น สองไผ ไปอยู่เดียวนี่
เอาบิวเอา เงินยังบิวนี่เงินยังนี่ บิวเงินยัง
เสียมาก็ตาย
เงินยัง
เอาไหม
ผู้สิตกหำเพื่อนอัน จ่ายจักอยู่ ตกหำเพื่อนพุ่นนะบ่เอา
เอาเงินก็ยากแล้ว
เอาตัวนี้เลยเถอะเด้อ นะตัวนี้ก็มี สบายดีปะลุงกันจ้ะสิไปใช้
สวัสดี
งาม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  <laughs> ไปกันเด้อป้าลุงเด้อสบายดีไปแม่เก็บเสือนักเรียนจ้าหนูลูก โอ้ยเสือเจ้าคอมาเก็บไว้ดูไปดึงกันไป ไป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  แล้วฝนตกแล้วฮะ